สวัสดีค่ะ
พี่ปอมอยู่ไหนล่ะลูกพี่ปอมอยู่ไหนล่ะ
ติวก่อนล่ำให้ลูกพี่น้อง
ไอ้เอิ้นปอมแปมเนี่ย
เอาว่าลูกว่า เอาเต็มเต็มเสียงลูก
บ่เอาแม่บ่เต็ม
เอาเอาว่าว่า
อันนี้ฉากไหนนี่ครับไอ้ท็อปไอ้ท็อป
ละพอแต่เปิดผ้าม่านผ้า
ไอ้ท็อป อันนี้ฉากไหนครับ
ออกมาส่องน้องมองหา หัวใจนางมัดมัดฉา
อืม
มัดฉา
อืม
อาวคะนิ่งแนะนำอาย ขอบรรยายในตอนนี้
ฟังผ้าที่
ฟังผ้า ฟังผ้าที
มา บอว่านางพอ่สิเอิ้นหาผัว
ฟังผ้าที่สิมา
มาหอดทำ
ลา ว สิมา ลาว
พระอภัยมณีพระอภัยมณ
พระอภัยมณี
ี
พระอภัยมณีเป็นนิทานตั้งแต่
เป็นนี่ เออ เป็นนิทานตั้งแต่เขา
เป็นนิทานตั้งแต่เขาตั้งแต่เขา
ตั้งแต่เขา อืม
พระอภัยมณีเป็นนิทานตั้งแต่เขา
สุนทรภู
สุนทรภู่ได้แต่งมา
่ได้แต่งมา
ได้แต่งมา
ผู้กลาง
และขออภัยทุกทั่วหน้า แม่นบ่
และขอ
แม่น
และขออภัยทุกทั่วหน้า ถ้าบ่แม่น
ใจคะนิ่งใจคะนิ่งผัวเพงฟังบุตรตาฟังบุตรตาน้อย
ถ้าบ่แม่น ถ้าบ่แม่นประการใด ถ้าบ่แม่นประการใด
ถ้าบ่แม่นประการใด
ว่าไป
ผิดนิทานผิดนิทาน บ่คือเดิมบ่คือ
ผิดนิทานบ่คือเดิมบ่คือ
ผิดนิทาน
ผิดนิทานบ่คือเดิม
ผิดนิทา นบ่คือเดิม โปรดอย่าไล่โนลาเว้น ผู้เคยเห็นอย่าเตือนตาล
ว่าไป
แนวนิทานมีหลายบอน มีหลายบาทหลายตอน ต้องสิฮ้อนลงไว้บาง
มีหลายบาทหลายตอนต้องสิฮ้อนลงไว้บาง
มีหลายบาทหลายตอนต้องสิฮ้อนลงไว้บาง
ต้องสิ หลายตอนต้องสิฮ้อนลงไว้บาง
ลงไว้บาง
ลงไว้บางเออ
ต้องสิฮ้อนลงไว้บาง ทางเจ้าให้เบิ่งดู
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 ทางเจ้า
ย่างเอื้อนหาผัว
เจ้าให้เบิ่งดู
ให้เบิ่งดู
ย่างเอื้อนหาผัวหาลูก
เออ
และขออภัยท่านผู้รู้
ท่านผู้หูก็ได้
และขออภัยท่านผู้รู้
อืม
บ่ได้รู้ประการใด จาละในนางป่า
จาละใน
จาละใน
นางป่า
นางป่าหมู่มัจฉาเนาเมืองนา
เออ
ภาไก่งามเสมอใด
พระกายงามเสมอใด
ภาไก่งามเสมอใด
เสมอใด
แยกย้ายกันเลยไปแล้ว
เสมอใด
หาแล้ว
เสมอใด
ภาไก่งามเสมอใด
เสมอใด
เศร้าคนผู้พูดทอง
คน ผู้ ทอ ง เศร้าคนผู้พูดทอง
เศร้าคนผู้พูดทอง
ทอ ง
ไผผู้มองนอเบิ่งแล
ไอหมอผู้ชายน่ะเอกเอกฟังพ่อพูดแล้วก็พูดเออ
้วสิเป็นบ้า ดอกห่วงน้ำ
ตา
เด
ตื่นเต้นเบิ่งแน่
ละนอ โอ้ยนา โอ้ยนอ
จังสี่ก็ได้นะ โอ้ยนาโอ้ยนอ ยละนาจังสี่ก็ได้ลูก
เดละนอ โอ้ยนาโอ
โอ้ยนา โอ้
้
ยนอ
ยนอ ยละนา
เออ ลงแบบนี้ล่ะบ่ต้องไปบ่ต้องไปปีนอีก
โอ้ยนา
นะว่าว่าว่าให้ฟังจักรอบดู ไป
ตื่นเต้นก่อนนะลูก เอาไหมพูดใหม่
ท่านี่ก็ไม่เห็นคือกันเพคะ
ตื่นเต้นก่อนนะลูกเอาเสียงเสียงสูงก่อนนะ
ละพอแต่เปิดผ้าม่านผ้า ออกมาส่อง น้อมองหา
อืมส่ำนี้ก็ได้ลูก
น้อมองหา
เสียงลูกข่อยก็บ่มี
หัวใจนางมัดหัวใจนางมัดมัดฉา อาวคะนิ่งแต่น้ำอาย ขอบรรยายในตอนนี้ ฟังพาที่
เอาละใส่ แล้วขอบรรยายในตอนนี้
และขอบรรยายในตอนนี้
ตอนนี้
ฟังพาที่สิมา
เล่า
ลา
ฟังพาที่สิมาเล่า
ฟังพาที่สิมา ลา
ย่านย่านย่านปีนเสียงบ่ได้
สิมา ลา
จังซี่ก็ได้ อ่ะต่อลูก
ตัวเสียงสูงเอาไหมเอาไหม
พระอภัยมณีเป็น
พระอภัยมณี
พระอภัยมณีเป็นนิทานตั้งแต่เขา
มณี เป็นนิทานตั้งแต่เขา
นอนแต่งมา และขออภัยทุกนา
ขออภัยทุกนา ขออภัย
ภัยทุกนา ถ้าบ่แม่น
ถ้าบ่แม่นประการใด
ถ้าบ่แม่นประการใด ผิด
หนูบืนบ่ได้ ถ้าบ่แม่นประการใด จังซี่ก็ได้
ถ้าบ่แม่นประการใด
อืมจำนี่ก็ได้ลูกเอาตามที่เสียงเจ้าของว่า
ผิดนิทานบ่คือเดิมโปรดอย่าไล่นอลาเวน
ผิดนิทานบ่คือเดิม
ผิดนิทานบ่คือเดิมบ่คือเดิม โปรดอย่าไล่นอลาเวน
เออ
ผู้เคยเห็นอย่าเตือนตา แนวนิทานมีหลายบอนมีหลายบอน
เออจังซี่ก็ได้ลูก
มีหลายบาทหลายตอนต้องสิฮ้อนลงไว้บางทาง
คันแม่นเป็นจังซี่
คันแม่นเป็นจังสี
อ่ะ
ต้องมีแน่ดอกทุน
เอาว่าให้จบแล้วก็มาบอกตรงตุย
เจ็บใจตัวผัวมาจาก มีหลายบาทหลายตอนต้องสิฮ้อนลงไว้บางทางเจ้าให้เบิ่งดู
อย่าหัวเด้อลูกเด้ออย่าหัวว่าแนวตลกเด้ยักษ์
ปะโถ
ทูนขึ้น
อย่าไพ่ สินสมุทร เป็นหยัง และขออภัยท่านผู้
ของของของจานเด้อ
บ่ได้รู้ประการใด
เหตุใจตัวผัวมานี้
ป้าโธ
ซุ่มนี่ลบเลยย่าง
จาละใน นางป่ามุมัจฉาเนาเมืองนาม
ลบเลย ลบลบก่อนสิแม่
พักกายงามเสมอใด เศร้าคอเลือผู้พูดพอ
เออนั่นล่ะ นั่นล่ะว่าไป
ไผผู้มองนอเบิ่งแล้วสิเป็นบ้า ดอกห่วงน้ำ เด้
ดอกของน้ำ
ดอก น้ำ เด้ละนอ
โอ้ยนา
โอ้ยนาโอ้
โอ
้ยนอ
ยนอ
ยละ
นา
แม่นว่าไปอยู่พุ่นกำทินนอแดนใด
เออลงสิกันละลูก
สินำไปให้มันเห็นเบิ่งก่อนนะ
เว้าเยินๆเด้อ มาชาหน้าลี่เสือ
ยามนี้ มัจฉานารีเสือเศร้า
ไป
ที่อยู่พื้นลุ่ม
มัจฉานารีเสือเศร้านาทีอยู่
ไปอยู่คุณกับกินแดนไหนที่นั่งไปมันเห็น
ที่เนี่ย
มันนี่พวกเจ้า
มัจฉานารีเสือ
ในเมื่อมันเป็นแบบนี้
มัจฉามัจฉานารีเสือเศร้านาทีอยู่พื้นลุ่ม
มัจฉานารีเสือเศร้านาที
มัจฉานารี
เศร้านาทีอยู่พื้นลุ่ม
พื้นลุ่ม
เออ
มัจฉานารีเสือเศร้านาทีอยู่พื้นลุ่ม
เออ
อาศัยเป็นควงคุม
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 อืม
ซุ่มเสืออยู่สบาย
มันหาเก็บใจแค่
ซุ่มเสืออยู่สบายเห็นบ่ซุ่มเสืออยู่สบายเออเอาว่าไป
แม่นสู
จันทราวดีเป็นน้ำใบ
แม่นว่าไปอยู่คุณกำกินโนแดนใด
จันทราวดีเป็นน้ำไหลพระกาย
บอกมาได้ยังนี่เร็วเร็ว
เล่นกับไผ่บ่ได้
เล่นกับไผ่บ่ได้มาเล่นกับอีผีเสื้อสมุน
ไป
ไป
เวลาอันนี้ก็
ปลายเป็นหางดังเสือสกุลนามมูปลา
ถ้าแปลงกายก็
ฉันก็อาศัยน้ำพอกับ
ก็ค่อยว่า
เพราะว่าหมูปลาก็ได้หมูปลา
มูป่า
อืม
ปลายเป็นหางดังเสือสกุลนามมูป่า
เออ
ฉันก็อาศัยน้ำพอกับแม่ เมื่อเวลานอนต้องลงสู่บาดาล แต่ถ้าเวลาหาเที่ยวจะขึ้นมาในเมืองมนุษย์
เออ ได้อยู่ ได้อยู่ มัจฉานารีเสือ
มัจฉานารีเสือ
นารีซื่อๆก็ได้นารีบ่ต้องรีบ่แม่นล่ำบ่ต้องรี
มัจฉานารีเสือ
นารีเสือ เสือเสือ มัจฉานารีเสือ มัจฉานารีเสือ
เก้านาทีอยู่พื้นลุ่ม
มัจฉานารีเสือเศร้านาทีอยู่พื้นลุ่ม มัจฉานารีเสือเศร้านาทีอยู่พื้นลุ่มพื้นลุ่ม
พื้นลุ่ม
อืมเอาวะ
มัจฉานารีเสือเศร้านาทีอยู่พื้นลุ่ม
เออ
อาศัยเป็นควงคุมซุ่มเสืออยู่สบาย
เออ
จันทรวดีเป็นน้ำไหวประกายใสแสนสะอาด
เออ
ปลายเป็นหางปลายปลายเป็นเสือ
ปลายซื่อๆบ่ปลายเลยลูก
ปลายเป็นหางดังเสือสกุลนามมูป่า ฉันก็อาศัยน้ำพอกับแม่เมื่อเวลา
ฉันก็อาศัยอยู่น้ำพ่อกับแม่
ฉันก็อาศัยน้ำพอ
ฉันก็อาศัยอยู่น้ำพ่อกับแม่
ฉัน
ฉันก็อาศัยอยู่น้ำพ่อกับแม่เออ
เมื่อเวลานอนต้องลงสู่บาดาล แต่ถ้าเวลาเที่ยว
อันอันนี้บ่เป็นคำตรงตัวเด้ออันนี้เป็นคำพูดเฉยๆไม่ใช่คำตรงตัว มาช้าหน้านี้เสียนี่จะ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 มามา อันนี้คือคำบอก
ฉันก็อาศัยน้ำพอกับแม่เมื่อเวลานอน
มันมีบ้างอยู่ลูก ฉันก็อาศัยอยู่น้ำพ่อกับแม่ เมื่อเวลา
ฉันก็อาศัยอยู่
น้ำพ่อกับแม่ เมื่อเวลานอน อ่ะต่อ
เมื่อเวลานอนต้องลงสู่บาดาล
มัจฉานามีเสื้อเศร้านาทีพื้น
อากาศใสเด้ออากาศสดใส
อืม
ลุ่ม
อากาศใส
อาศัยเป็นข่วงคุ้มซุ่มเสืออยู่สบาย
อ่า
จันทรวดีเป็นน้ำไวพระกายใสแสนสะอาด
จันทราวดีเป็นน้ำไวพระกายใสแสนสะอาด
จันทรวดีเป็นน้ำไวพระกายใสแสนสะอาด ปลายเป็นหางดังเสือสกุลน้ำหมูป่า
ปลายเป็นหางปลายเป็นหางบ่
ฉัน ปลายเป็นหาง
ปลายเป็นหางดังเสื้อสกุล สกุลกำหมูป่าบ่
สกุลน้ำหมูป่า
สกุลน้ำหมูป่า
ปลายเป็นหางดังเสือสกุลน้ำหมูป่า
สกุลน้ำหมูป่าเออ
ฉันก็อาศัยนำพ่อกับแม่ เมื่อเวลานอนต้องลงสู่บาดาล
พ่อกับแม่ผมกับมาถามหา
แต่ถ้าเวลาหาเที่ยวจะขึ้นมาในเมืองมนุษย์
แต่ปานนั้นเป็นต้นมาเลือกกับอับปางลงกลางดง หลังจากนั้น
นี่แหละประมาณนี้ละลูก
ผมจึงได้มาอยู่กับหลวงตาแต่ปานนั้นเป็นต้นมา
เดี๋ยวเตรียมไปเรื่อยๆมันต้องได้ใช้แน่ๆมันต้องได้ใช้แน่ๆมัน
เอ๊ะ
แม่ต้องหาหลักการ
ต้องได้รำแน่ๆ
สวยป่านนี้แล้ว
ที่แบบว่า ที่แม่บ่ให้หนูบืนถ้าหนูบืนปุ๊บเสียงหนูจะ
เป็นหยังคือบ่เห็นหลวงตาเนาะ บ่แม่นหลวงตาไปติดสาวทางบ้าน
หนูเสียงมันตันแม่แม่
แห้ง
ก็เอาก็เอาก็เอาตามที่หนูเรียนไว้แม่ก็บ่ได้บังคับว่าต้องเอาเป๊ะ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 
เอ๊ะ
แม่ต้องพา
ส่ำนี้
เด็กน้อยมันนี่แม่
หนูเว้า
เออได้ลูกได้ได้
เป็นบ้าที่มาหาบอกลูกบอยนะ
ประมาณโอ้สิบสองนาทีแล้วพี่น้องคะ
เรียกของงานการก่อสร้างเลยกูนี่มีหยังกัน
รำให้คนน้อย
อุ้ยแขนหนูคือใหญ่แท้
ผมก็อยู่กับหลวงตา
อาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะนี่นักเรียนเพิ่นมา
ผมก็อยากได้หลวงตา
มาหัดรำเพิ่นก็บ่กล้าย่างมาหาย้านแม่ยาก
สอนวิชาสมาธิ ส
แรกนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ้ยหาวใส่กล่องแม่
เรียนมันบ่